แอปสร้างภาษาไทยเร็วๆดิ ได้ค่ะ ได้จ้ะ แต่มันต้องมีตรงนี้ด้วยแค่นิดนึง
อ่าเราสร้างปราสาทครับ
ปราสาทต้องฝัก แต่มันไม่เหมือนปราสาททรายมันต้องมีแบบนี้ด้วย
อ่าหนูก็ปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมาครับ
กันไม่ได้ มันไปไม่ได้มันจะพังอ่ะ
ค่อยๆทำเดี๋ยวก็สำเร็จครับ
ฝาพอมันใหญ่ขึ้นตรงเนี้ย มันก็เป็นแบบนี้สูงขึ้นเลย
อ่ามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
นะเราหนูอยู่ไหม
อ่ามามาน้องแอปเนี่ยมามาช่วยกันอีกมาก่อปราสาททรายนะครับมา อ่าเทขึ้นให้สูงๆเลยนะ
มันก็สูงขึ้นเรื่อย
อ่าแอปไปตักทรายมาเร็วตักทรายให้เต็มแก้วเลยแล้วมาเทอีกครับ
แต่ของน้องต้าไม่เต็มนะ
ไหนภูผาต่ออะไรภูผาต่อรถเหรอครับหื
เอฟ
โอ้ไม่รถสูงจัง หนูต่อรถอะไรสูงจังจะวิ่งได้เหรอครับน่ะหื
บันหนอ บันหนอ
ครับล้อใส่ล้อด้วย
นี่
อ่าช่วยกันช่วยกันสร้างปราสาททรายเร็ว
ปลาหมดแล้ว
อ่าไปหาหนูหาอะไร
ใบนี่
หืม
ใบนี่นี่
หยิบไม่ได้แล้วมันตกร่องไปแล้วครับ ไหนเอานี่เขี่ยเอานี่เขี่ยดูเขี่ยออกมาครับ อืมค่อยๆเขี่ยออกมา
ไม่ได้
ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วครับ
ไหนพี่ดูให้
อ่าให้พี่ต้นกล้าช่วยเขี่ยครับ
จ้า อันนี้ต่อ
เอาออกให้หน่อยอ่าตัวต่ออยู่ในร่องนะครับเอาไม้เขี่ยพี่ต้นกล้า อ่าเอานั่นแหละเนี่ยที่น้องถือนะเอาน้องนั่นพี่ต้นกล้ามือนิ้วเข้าไม่ได้เอาไม้เขี่ย อ่าเก่งมากเอาให้น้องเลยครับ
จานนั้น อันนี้ที่หนู
เอาเอาไม้เขี่ยดีกว่าเดี๋ยวมือเจ็บนะ ต้นกล้ามันเจ็บมือครับ
บาปีได้
ได้
อ่าเก่งมากครับ
ปานด ปานด
เอาไว้
ตุ๊ด
เสร็จแล้วแอป
บานดตุ๊ด บานดตุ๊ด
หน้ารถบรรทุกครับ น้องแอปดูลายดูรถบรรทุกเหรอ อืม
พี่จ้าทำอะไรให้หน่อย ทำอะไรให้หน่อย
ทำไง
ทำดีดีตรงนี้ให้หน่อย
ไม่ให้ป่าทำครับ
ว่าทำดีให้หน่อย
ป่าชักให้แอปหน่อย
จ้าจับให้หน่อย บาโตไป บาโตนน บาโตนน
มันไม่ มันไม่มีอันนี้ มันพัง มันพัง
ไม่ทำ
หมา ใส่แก้วอันที่หนูกินเข้าไปแล้วอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรครับเอาเทเอาสายใส่แล้วค่อยไปล้างเอาไว้เล่นเลย
อะไร อะไร อะไรเดี๋ยวนี้
นุ่มนุ่มนุ่มขึ้นมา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 
อะไร
ไหนก่อปราสาททรายสูงยังครับ
ปลาโตนน
แอปอย่าเอาทำไมมันมีรอยมือแบบเนี้ย ไอ้มือ มันทุบแค่ตรงนี้ตรงนี้ ใหญ่มากกว้างไหม กว้างไหมครับป๋า
กว้างครับน่ะช่วยกันโอ้โหสูงเลย
สูงเหมือนบ้านไหม
มาจุไหมอ่ะ
สูงครับ